สวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเฮากาสิมาเช็คโปรไฟล์ของเฮานะครับพี่น้องว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์บ่นะครับผม เข้าไปใน Facebook เลยนะครับพี่น้อง นะครับพอเข้ามาใน Facebook แล้วนะครับเฮาก็จะมากดตรง โปรไฟล์มุมขวาบนนี่นะครับผม นี่นะครับก็มากดตรงคำว่าดูแดชบอร์ดเนาะพี่น้อง นี่นะครับจะเข้ามาในหน้านี้เนาะพี่น้อง เฮาก็มา กดตรงคำว่านะครับ การแนะนำโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับพี่น้องเขาก็มาเช็คเบื้องนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับสำหรับหน้าตาในโทรศัพท์ของผมนะครับ ที่เขามาเช็คจะเป็นอย่างซี่นะครับ ของพี่น้องเป็นคือกันบ่นะครับ เนื้อหาของผมนะครับ ตอนนี้บ่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์หยังนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องลองอ่านเบิ่งนะครับ ผม เนื้อหาเหมาะต่อการแนะนำนะครับ การสร้างการสนทนาที่จรรโลงใจและแชร์เนื้อหานะครับ ที่แปลกใหม่จะทำให้ เฮานะแสดงโปรไฟล์ของคุณแก่ ผู้คนใหม่ๆนะครับ โปรไฟล์ บ่มีการละเมิดนะครับ ดีมากๆนะครับ โปรไฟล์ของคุณดูแลเนื้อหาให้ปลอดภัยนะครับ สำหรับทุกคนนะครับ ผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง มาเบิ่งสถานะบัญชีกันนะครับบาทที่นี่ นี่นะครับ สถานะบัญชีนะครับ การจำกัดนะครับ ในบัญชีจะแสดงตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมนะครับผมมีการจำกัดบัญชีนะครับ ผม เอากดกลับออกมาพี่น้องนะครับเรากลับมาเบิ่งตรง คำว่าการสร้างรายได้เนาะพี่น้อง นี่นะครับ ดาวของคุณนะครับ สามารถสร้างรายได้ จากดาวได้นะครับ โฆษณาโอเล่นะครับ ในคลิป Reels คุณมีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบื้องว่างผิดกฎบ่นะครับสำหรับดาวนะครับ ผมนี่นะครับ พี่น้อง ดาวไม่มีการละเมิดกฎเกี่ยวกับการสร้างรายได้ คุณสามารถสร้างรายได้จากดาวได้นี่นะครับนี่คือผมมีการละเมิดนะครับ ผม คือบัญชีปลอดภัยอยู่นะครับแล้วก็มาเบิ่งโฆษณานะครับ ว่าเขาจะปิดโฆษณาเฮาบ่ถ้าเฮาเฮ็ดผิดนะครับ นี่ผมบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังนะครับก็คือโฆษณานะครับ overlay ในคลิป Reels นะครับบ่มีการละเมิดกฎนะครับ เกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ คุณมีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดกฎอีหยังนะครับ พี่น้องพี่น้องก็ลองเช็คเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาละเมิดต่างๆนะครับผิดลิขสิทธิ์หยังมันจะแจ้งนะครับ ผม ถ้าเฮาติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นเรื่องเพลงเรื่องหยังนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยพี่น้อง อันนี้คือเป็นของผมนะครับ ของผู้อื่นนะผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ผม นะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับ ลองเช็คเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ายอดวิวยอดไลค์ยังเข้าบ่ขึ้นนะครับก็แปลว่าเป็นปิดกับการมองเห็นนะครับเขามาเช็คเบิ่งมันจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเฮาผิดลิขสิทธิ์อย่างต่างๆนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ